พระคาถารักษาโรค พระคาถารักษาโรคบทนี้ท่านให้สวดภาวนาเพื่อสร้างบุญกุศลให้ดลให้หายเจ็บไข้ได้ป่วย สวดภาวนาพระคาถาบทนี้สามารถสวดเองได้ หรือหากสามารถสวดเองไม่ได้ให้ผู้อื่นสวดให้ฟังก็ได้ หรือประสงค์จะสวดให้กับผู้ป่วยที่อยู่ใกล้เพื่อสร้างบุญกุศล หนุนส่งให้ผู้ป่วยผู้นั้นหายป่วยก็ได้ การสวดพระคาถาบทนี้ไม่อาจทำให้ผู้ป่วยหายป่วยด้วยเหตุถึงวาลกรรม ก็เป็นการเพิ่มบุญกุศลให้ผู้นั้นไปสู่ภพภูมิที่ดี ก่อนสวดภาวนาให้ทำจิตให้สงบน้อมถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วจึงสวดภาวนาพระคาถา ตั้งนะโมสามจบแล้วจึงภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสัทธิโพชฌังคาจะตถาปะเลสมาทุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา